สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นหนึ่ง อี พี ที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าสำหรับ อี พี ที่ผ่านมานะคะ เราได้กำจัดคาลิบดิสไปอย่างง่ายดาย โดยเราจะบอกว่าอะไร เป็นแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ มาหามิริมนะคะแล้วมิริมก็จัดการไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
โดยสามารถที่จะช่วยร่างทรงก็คือโฟบิโอออกมาได้นะคะ
อืม
โดยอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้รับการรับโทษจากจอมมารคาริออนไปเรียบร้อย แล้วก็นำกลับไปนะคะ เรามาดู
แบกกลับบ้าน <chuckles>
เออ แบกกลับบ้าน
อืม
เรามาดูว่าใน อี พี นี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปด
ไปดู
ู
สู้ นะ
ดูกิ
ยูกิ คางูซา
ยูกิ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
คางูระซากะ
มันนึกถึงตอนนั้น เอ๊ยหรือว่าเอามา
ทำซาชิมิเหรอ
อุ้ย
เอาว่ะ
โอ้โฮ
เหมือนแล่ปลา
<chuckles>
เมกาโลดอน
อ๋อ เกรดเบามาก และแข็งแต่แข็งแกร่ง
อ๋อ
อืม อืม อุ้ย เอาว่ะพี่เอ๋ อุ้ย น่ากิน
ซอเบเฉยเลย
เบกิว โซเบ
แบกิวที่ไหนล่ะ
เบกิว <laughs> อุ้ย เขาจัดจานสวยว่ะ <chuckles>
น่ากลัวต่างหาก
ซาชิมิเฉย
หืม เป็นเมืองแล้วนะ
โอ้ ออนเซ็น
มีทุกตอนเลยปะเนี่ยฉากออนเซ็นเนี่ย
จริง
เออ
เอ้าทำไมมาอยู่บอนี้วะ
ทุกที่เขาแยกบ่อกันเปล่า?
เออ
อืม อืม เหลวเลย
<chuckles>
ไหล
อยู่ ๆ ก็เป็นงูไปเสียแล้ว
อืม อ้าว
ไปทำงานอะไรอะ
<chuckles>
เอาอ่ะ
อืม
นี่คือผู้นำเหล่าทัพนี่หว่า <chuckles> <chuckles> คือนึกในใจ เอาของกินมาล่อก็จบแล้ว <chuckles>
<chuckles>
โอ้โฮ <chuckles>
นี่คือเมาใช่ไหมเนี่ย
เละเทะ
เมาเละเทะใช่ไหม?
กินกันเละเทะ <chuckles>
นี่คือเตียงเหรอ
<chuckles>
แท่นแท่นบูชา
เหมือน เหมือนแท่นบูชา
<chuckles>
ลืมไปสนิทเลยสินะ
ทำไมอยู่ดี ๆ นึกถึง กลับมานึกถึง
ฝันฝัน ฝัน ฝัน ฝัน
เขามาเตือนสติหรือเปล่า?
คือ Rimuru อะจะหลับหรือตื่นดูไม่ออกอะ
<chuckles>
ตาเป็นขีดอยู่ตลอดเวลา
อืม จิตอาวรณ์ของคุณชิสุ
อินกราเซีย
ฮะอย่าบอกว่าถึงแล้วอ๋อไม่ใช่จะออกจากเมืองแล้วเหรอ
มีความเป็นไปได้นะ จะไปอินกราเซียแล้วแหละ
อ๋อ ไม่ได้เอาไปด้วย
อืม ก๊อปตะไปไหมอะ?
อืม
อ้าวรันกลับไปด้วยเหรอ
เป็นพาย เป็นยานพาหนะ
ก็ต้องขี่ไปไง
อืม
<chuckles> น่าจะเอาก๊อปป่าไปด้วยนะ
<chuckles>
ไปเป็นเพื่อน <chuckles> กีกี้นี่ไม่ไหวเลยว่ะ <chuckles>
อืม
ถนนเขาดีกว่าเมืองไทยอีกเนาะ
<chuckles> เดี๋ยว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 
อืมไปเร็วเวอร์
แปลกๆสองปีแล้วเหรอแต่ของเราก็เจ็ดปีแล้วเนาะ
แปดแล้วมั้ง
อือ
ยูกิ คางูซา ราซากะ
อยากลองนั่งรันกะบ้างอะ
พี่ไปขี่ไอ้วัวนั่นก็ได้ ไอ้วัวที่อยู่
<chuckles> แล้วก็
อุ๊ยถึงแล้วอะ
<chuckles> รันกะไม่ได้โช้กแรงขนาดนั้นเว้ย
อ๋อสามวัน
<laughs>
<chuckles>
เดินทางใช้เวลา สาม วันเองมาถึงที่นี่
อืม อืม ตัวใหญ่มาก อย่าสะบัด
โอ้ๆ
อย่าสะบัด
ๆ ๆๆ ๆโอ๊ย
หยุด
ๆ
หยุด
อืม
เขาควบคุมพลังตัวเองได้แล้ว
<chuckles> ตรวจ เอ ที เค ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
<chuckles>
ตม. เฉย ๆ
อืม
เอาว่ะ
อ๋อ เขาเตรียมการมาอย่างด
นี่มันพวกลักลอบีเข้าเมืองนี่หว่า
ไม่ ๆ เขามีเอกสารแล้ว
Robin Hood ปลอมไง
ปลอมไง
ก็ปลอมไง
อ๋อ
เออ ก็ปลอมไง
ก็ลักลอบเข้าเมืองไง <chuckles>
อืม
ไปเอากระจกมาจากไหนอุ๊ย
เอาว้า ประตูอัตโนมัติด้วย
เป็นออโต เป็นออโตด้วยอะ
อ๋อ เขามาจากโลกมนุษย์ไง คือเขาน่าจะมาจากยุคปัจจุบันอะ แล้วก็พัฒนาแบบเทคโนโลยีให้เหมือนกับ
เกรนมาสเตอร์ที่เข้าพบได้จะนำทางไปค่ะ
อืม
ลิฟต์แก้วด้วยจ้า
อ๋อ ไม่ใช่ลิฟต์ว่ะ
อุ๊ย
ยิ่ง
อู้
เนี่ย teleport
กว่าลิฟต์อีก วาร์ปเลยจ้ะ
เออว่ะ วาร์ปส่ง
มีมอไซค์ด้วยข้างบนดูดิพี่
อืม
อืม
<chuckles>
Grandmaster เป็นคนแบบไหนนะ
นี่ไง สายฮาร์เลย์
หนูว่า Grandmaster มาจากโลกเดียวกับ Rimuru แหละ มาจากโลกมนุษย์อะ
ยูกิ
หน้าตาแบบนี้หรือ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ โอ้แนะนำเต็มยศเลย
อืม
อ๋อคิดว่าน่าจะโดนจัดการหรือเปล่า
อืม
อืม
พังสิพัง
นิวก็ทำร้าย
อืม
ชิสุ
อืม
ชิสุ
อืม
แล้วก็ไปกองไง
อืม <chuckles> อือฮึ
อ๋อเหมือนเขามาจากโลกเปล่า
แล้วทำไมคุยกันถูกคอวะเนี่ย
เหมือนเขามาจากโลกเหมือนกันน่ะ ยูกิอะ
ใช่แต่ว่าน่าจะเป็นยุคก่อนของริมูรุอะ
ก็เลยอยากรู้เรื่อง อืม อืม
ไฟนั้นออกถึงภาคไหนแล้ว
<chuckles>
<gasps>
เล่นใหญ่มาก
ทำไมเราดูเครียดเลยอะ <chuckles>
หน้ากากแก้ว หน้ากากแก้วยังไม่จบจริง ๆ
ไม่จบ
อืม
ยังไม่จบสินะ <chuckles>
อ้าว หมดอายุ
<laughs> ไม่อยากฟังว่ะ เบิร์ด จบแล้วว่ะมึง แปลงร่างเป็นไร
แล้วทำไมต้องใส่ท่าแปลงร่าง
อือฮึ
เป็นเครื่องพรินต์ยังไงล่ะ
กินกระดาษ
แล้วพิมพ์ออกมา อย่างเงี้ยเหรอ แล้วพิมพ์ออกมาเหรอ?
ทำเป็นเครื่องพรินต์
ปุ๊บ ๆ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 
เอาว่า
โอ้โฮ
อย่างงี้ก็ได้เหรอ?
ง่ายจัง
ความลับทางการค้า
แล้วมันจะถ่ายทอดมาเป๊ะ ๆ ได้เหรอ ถ้าเป็นเราเนี่ยไม่มีทางจะออกมาเป็นเล่มอย่างงั้นได้เลยนะ เพราะความจำไม่ปะติดปะต่อ
<chuckles> ใช้ความสามารถโดยเปล่าประโยชน์ <chuckles>
ตายโอ้โ
โอ้โ
โอ้โฮ
ฮ
ฮ
<chuckles>
<chuckles>
ติดสินบนแหละอันเนี้ย
เชื่อใจเพราะกองทัพหนังสือการ์ตูน
อืม
อืม
อ้าวกลายเป็นครูเฉย
ดูดีเชียว
อื
<laughs> เงินตอน
ม สกัด
กำลังจะบอกว่ารู้จักแต่ฮินาตะโชโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles> อืม
อืมเก่งกว่าด้วย
อืม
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 อืม ห้าปีเองอะ
อืม
หึ
เพราะพลังมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมร่างกายรับไม่ไหวอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
นี่คือการต้อนรับหรืออะไร
อืม
ห้าวจัด
<chuckles>
เคนยะสิบขวบเดียวตะ
สิบ ขวบหมด อันนี้ สิบเอ็ด
จำไม่ทันอ่ะ
เอล อลิส
เก้า
น่าจะจำอลิส
โคลเอ
อายุตั้งแต่ เก้า ขวบถึง สิบเอ็ด ขวบ
เวโดล่าว่ะ
<chuckles>
อืม
พอมันเป็นแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าการอัญเชิญผู้มาจากต่างโลกใช่ไหมผู้อันถ้าถูกคนถูกอัญเชิญมาเป็นเป็นอาวุธระดับประเทศมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเด็กห้าคนนี้ไปอยู่กับมิริมุรุอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอัญเชิญ
<laughs> น่าจะก่อเป็นชนวนอะไรบางอย่างได้นะเพราะว่ามันเขาแข็งแข็งแกร่งนะเด็กพวกเนี้ยถูกปะ
มัน
แต่ว่า
อืม
เขาถูก
แค่โดนข้อจำกัดเรื่องเวลา
ห้าปี
เออ เขาถูกเหมือนแบบแต่ละปี แต่ละ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ พี่กำลังจะมองว่าแต่ละประเทศก็มีอัญเชิญ เหมือนอัญเชิญ อัญเชิญผู้ ผู้ถูกอัญเชิญมาต่าง มาจากต่าง ต่างโลก เพื่อจะเอามาเป็นอาวุธให้กับประเทศของตัวเองอะ
แต่ว่าถ้า อัญเชิญเด็กมา มันจะใช้การไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่ามันใช้ เว มีเวลาได้แค่ ห้าปีไง
ห้าปี
มันคือข้อผิดพลาดที่เขาบอก
อืม
จริง ๆ แล้วอาการอัญเชิญ เขาอาจจะอยากอัญเชิญผู้ใหญ่ที่
อืม
มีโอกาสที่จะบรรจุพลังได้มากกว่าเด็ก แต่ทีนี้พอว่าเป็นเด็กปุ๊บ
อืม
มันก็คือข้อผิดพลาด พอเป็นข้อผิดพลาดปุ๊บ ก็เลยไม่แบบไม่ได้รับการดูแล หรืออะไรอย่างงี้แหละมั้ง ก็เลยมารวมตัว
อืม
ไม่อยากดูแลต่อ
กันที่โรงเรียนแห่งนี้ อืม เพราะมันเสีย
อืม
เพราะเหมือนใช้งาน
เวลา
ใช้งานได้แป๊บเดียว
ไม่ได้
อืม ๆ
เออ
ทีนี้กำลัง
อืม
หนูกำลังคิดว่ายังไง Rimuru ก็ต้องหาทางให้เด็ก ๆ พวกนี้รอดแน่นอน แล้วพอเด็กๆพวก
อืม
คือหมายถึงให้มีอายุมากกว่า
นี้ไปอยู่กับริมูรุ
ห้า ปีเปล่า?
ใช่ ใช่
ไม่รู้จะทำวิธีการไหน
มันจะรอดได้ไง
เออ เพราะมัน
ก็ หนูคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการกลืนกินพลังส่วนเกินอะ คือตอนเนี้ยที่เด็ก ๆ มันไม่สามารถโตได้ไปมากกว่า ห้า ปี เนื่องจากว่าพลังมากเกินกว่าร่างกายที่จะรับไหวถูกเปล่า
อือๆ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติสามารถกลืนกินพลังส่วนเกินได้ ก็น่าจะสามารถเติบโตได้
ให้เขาค่อย ๆเติบโตไปเหรอ? <chuckles>
มั้ง ไม่รู้ อัน เดา
ไม่พูดถึงการเอากลับ ไม่พูดถึงการที่จะกลับไปที่โลกเดิมของตัวเองที่มาเหรอ เพราะว่ามิ อืม หมาย หมายถึง Grand Master ก็บอกว่าโอกาสกลับไปมันก็มีแต่มันก็ไอ้นี่เปล่า?
คนละเรื่องกันนะ
อันนั้นเขาแค่ถาม
คนละเรื่องกัน
Grand Master แค่ถามว่า
อืม
ริมู ริมูรุอะอยากจะกลับไปที่เดิมใช่ไหม ถึงมาหาพวกเขา
ใช่ อันนี้เราต้องแยกเป็น สองประเด็นนะ
มาหาเขา
ไอ้เรื่องการกลับอะ ยังไงถ้าสมมุติว่ากะ สามารถกลับได้ ก็คือกลับได้กันทั้งหมดนั่นแหละ เพราะพวกนี้มาต่าง จาก
อืม
อือ ๆๆ
ต่างโลก ใช่ไหมแต่ว่า
เออพี่ก็เลยมองว่า ม Rimuru อาจจะอยากช่วยให้ไป กลับไป ไปด้วยหรือเปล่า?
ถ้า Rimuru ช่วยได้ Rimuru กลับเองด้วย
เออ <chuckles>
<chuckles> เขาอาจ
เออ
คือ
จะติดใจที่นี่แล้วก็ได้นะ ริมูรุอะ
ไม่คือกร เอ่อ มันคนละกรณีของเด็กอะ มันอัญเชิญมาทั้งตัวถูกเปล่า
ใช่
อืม
แต่ริมูรุอะไม่มีร่าง
ไม่ได้เกิด
มามาเกิดใหม่
จริงให้กลับแล้วไง
ใช่
อืม
คือ
ริ
ๆของ Rimuru เกิดใหม่
ถ้า
อืม Rimuru เหมือนเขาบอกว่าเขาตัดใจแล้วเพราะว่าเขา
แล้วเกิดใหม่แล้วจะกลับไปยังไงวะ กลับ
เขามอง
ก็กลับไม่
ไปเป็นแบบ
ว่าฝั่งเขาไม่มีร่าง
ได้ไง
อืม
แล้ว เขาฌาปนกิจศพไปแล้วเรียบร้อย
ก็กลับไปเป็นเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
<chuckles>
โอ๊ย
<chuckles> เออ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะ ถ้าสมมุติหาหนทางให้เด็ก ๆ กลับแบบไปโลกเดิมได้ แต่เด็ก เด็กมาจากยุคไหนก่อน
นั่นน่ะสิ
สมัย
ประเทศ
เออ
แล้วมา
สุโขทัย
ไหนด้วย
กลับไปยุคไหนก่อน นั่นน่ะสิแต่ละคนมันก็มาจากต่างยุคกัน
อืม ๆ
ดูอย่างคุณยูกิสิ คุณมาสเตอร์น่ะ เขาก็ยังมาจากคนละยุคกับคุณน้องริมู
อืม
ริมูรุ
รุ เลย คือเขามาจากยุคก่อนหน้าของ
อือฮึ
Rimuru น่าจะประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปี เพราะว่าดูจากเรื่องที่เขาถาม ๆ มา มันคือยุคก่อนหน้าทั้งนั้น แต่ก็ไม่ได้แบบห่างกันมาก
อืม
อ
จนคุยกันืไม่รู้เรื่อง
ม
นึกออกเปล่า
อื
อืม
เออ
อ ๆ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  ก็คือ
นั่นแหละ อืม
เป็นเพราะว่าจิต ต้องบอกว่าตอนต้น ๆ ก็คือจิต อัน จิตวิญญาณของชิสุเขามาเตือน เหมือนเตือนแบบว่า เออ อย่าลืมเรื่องของฉันนะ <giggles>
ที่ฝากเอาไว้ มัวแต่ไป
ที่ฝากเอาไว้ <chuckles>
หา downline น่ะลืมไปแล้วมั้ง
สองปีแล้วนะ ผ่านมา สอง
เออ
เออ
ปีแล้วนะ อืม
จนมา
หา downline อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวฉันแบบมีเรื่องค้างคาใจอยู่ จัดการให้ฉันด้วย
เออจนมาดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่เขามาที่เมือง
อืม
อินกราเซีย นะ แล้วก็มาเจอท่าน
อืม
Grand Master ที่คือ ที่ชื่อยูกิ
อืม
จน
อืม
จนแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก ๆ ทั้ง ห้า คน ให้ริมูรุ
มาเป็นครู
แล้วก็ให้ริมูรุมาเป็นครูในโรงเรียน
อืม
เพื่อจะ
อืม
ดูแลเด็กต่อจากเขาเรียกอะไร
อืม
สืบทอดเจตนารมณ์ของชิสุ
อืม
เออ
พอเห็นคุณยูกิแล้วก็ไม่แปลกใจที่เมืองนี้จะพัฒนา แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับโลกมนุษย์มาก ๆ เพราะว่า
เออ มีกระจงกระจกด้วยอะ
เขาทำทุกอย่างให้เหมือนกับโลกมนุษย์ไง
อืม
อืม
อืม ก็ไม่แปลกใจ
แล้วเขามาได้ยังไงอ่ะเขามาด้วยวิธีอัญเชิญเหมือนกันเหรอ
อืม ก็ เอ่อ เข้ามาในลักษณะเดียวกันกับคุณน้อง Rimuru เปล่า ไม่ได้โดนอัญเชิญมา
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจมาเกิดอะเหรอ?
เขาเขาบอกเป็นต่างโลกเขา เขาไม่ได้มาจากเหมือนริมูรุอะ เอ๊ย เหมือนริมูรุ แต่ไม่ได้มาถูก ไม่ได้ถูกอัญเชิญมา เหมือนริมูรุอืม
ใช่ๆ เขาเหมือน Rimuru อืม
อืม ไม่ได้ถูกอัญเชิญมา อืม
อืม
แต่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะไปทางไหนต่อ
อืม ก็
แต่ที่แน่ ๆ อี พี หน้าน่าจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องเด็กน้อย สิ ทั้ง ห้า คนเนี่ยแหละ
เออใช่
อืม
เดา
ใช่
อืม
งั้นก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ
กระดิ่ง
ง รับชมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วได้ที่ป๊อปนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆใต้ description ค่ะ สำหรับ อี พี นี้พวกเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
าย
าย